ภาที่เกิดขึ้นโดยพรรคร่วมร่วมฝ่ายค้านและพรรคร่วมจากทางรัฐบาลนะคะก็คือนำโดยพรรคก้าวไกลก็ต้องยุติไปแล้วนะคะหลังจากที่พยายามรวบรวมรายชื่อสสให้ได้เก้าสิบเก้าคนเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขลดอำนาจของสวเพื่อแก้ไขมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองแต่ปรากฏว่ามีสสจำนวนมากถอนตัวไปจากการเดินหน้าร่วมกันในครั้งนี้นะคะญัตตินี้ก็จะต้องตกไปก็จะมีแต่เพียงญัตติของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่จะได้ตามเข้ามาค่ะและช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะได้เดินหน้าคุยกันไม่ไม่ทันข้ามคืนเลยนะคะคุณอุรชัยคะมาวันนี้ก็ต้องพับญัตตินี้ไปก่อน
ครับ ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่ แล้วหลายคนก็ต่างแปลกใจว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีไม้เด็ดอะไร ถึงได้ไปรวบรวมสสได้ถึง เก้าสิบเก้า คน เก้าสิบเก้า คนอาจจะไม่ได้ฮือฮามาก เท่ากับการที่เขาได้ชื่อของสสของประชาธิปัตย์ สสภูมิใจไทย มีกลุ่มของ สิบเอ็ด พรรคการเมืองมาร่วมด้วยนะครับ ในบรรดาพรรคใหญ่พรรคแกนนำเนี่ยมีเพียงพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นเองนะครับที่ไม่ได้มาร่วมสังฆกรรมกับเขาด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นพรรคเพื่อไทยที่ต้องออกญัตติใหม่ คือเสนอญัตติเข้าไปใหม่ตามหลังมาอีกฉบับหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้ามคืนมาครับคุณผู้ชมกลายเป็นว่าล่มพาดหัวข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คือต้องทำความเข้าใจว่า เก้าสิบเก้า สสที่ลงชื่อร่วมกันเนี่ยมันเป็นตัวเลขเป็นจำนวนคนที่ค่อนข้างจะหมิ่นเหม่นะครับกับจำนวนที่ต้องใช้ในการยื่นเสนอแก้ไขกฎหมายครั้งนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นจุดอ่อนเป็นจุดเสียเปรียบ เป็นจุดเสี่ยงที่ทางพรรคก้าวไกลเขาก็รับทราบดี ความเสี่ยงนี้สะท้อนผ่านการแถลงวันนี้นะครับของเลขาธิการพรรคก้าวไกลครับ
วันนี้เราได้รับทราบข่าว ว่ามีสสฝั่งรัฐบาลจำนวนหนึ่ง ได้ มีการประสานงานไปทางเจ้าหน้าที่เพื่อขอถอนชื่อออกจากญัตติ ดังกล่าวนะครับ ซึ่งหากมีการถอนรายชื่อจริง ไปจำนวนหนึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าจะทำให้ ญัตติดังกล่าวไม่สมบูรณ์เพราะมีรายชื่อสสไม่ถึงหนึ่งในห้า ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็คือ
คุณอุรชัยคะถ้าต้องการสสทั้งหมด เก้าสิบแปด คนเพื่อที่จะยื่นญัตตินี้ก็แสดงว่าการรวบรวมรายชื่อของทางพรรคเพื่อทางพรรคก้าวไกลเนี่ยทำได้แต่ว่ามันหมิ่นเหม่มากนะคะ
ครับ ครับ มันข้ามเส้นมาหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คือ เก้าสิบแปด ยื่นได้นะครับ ก้าวไกลได้ เก้าสิบเก้า เท่ากับมีโบนัสบวกหนึ่ง หลังจากที่ผ่านเส้น เก้าสิบแปด มา ตามสัดส่วนเป็นอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชม คือรวบรวมรายชื่อ เก้าสิบเก้า รายชื่อ สะกิดแผลออกมาแค่สองรายชื่อจาก เก้าสิบเก้า จะเหลือ เก้าสิบเจ็ด ไม่ถึง เก้าสิบแปด ทันที ตัวเลข เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า มาจากไหน มาจากกติกาตามกฎหมายนะครับ ที่เวลาจะยื่นเพื่อที่จะเปิดญัตติ ต้องใช้เสียงสสหนึ่งในห้าของสภา หนึ่งในห้าของสภาณขณะนี้ก็คือ เก้าสิบแปด คน นี่คือตัวเลขแบบถ้วนนะครับ ถ้วนๆพรรคก้าวไกลรวมได้ เก้าสิบเก้า คนอย่างที่บอกเป็นโบนัสมาบวกหนึ่งนะครับ แต่ว่าบวกน้อยไปหน่อย อาจจะมีการดีลมีการเจรจาหรือว่าอาจจะใช้คำชี้แจงว่าพอมาทบทวนดูแล้วถอนตัว ถอนแค่สองคนก็กระทบแล้วนะครับ ถอนแค่สองคนก็ถือว่าล่ม เผอิญว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การถอนแค่สองคน แต่ว่าไปเป็นแพ็คนะครับ คุณสุรทินพิจารณ์พรรคประชาธิปไตยใหม่ถอนรายชื่อนะครับพลตรีทรงกฎทิพรัตน์พรรคพลังชาติไทย คุณจุลพันธ์นนท์ศรีชัย ชาติไทยพัฒนา สสประชาธิปัตย์อย่างน้อยห้าคน ทั้งหมดนี้คือแพ็คนักการเมืองที่ถอนรายชื่อออกมาจากญัตติของพรรคก้าวไกลนะครับ ถ้าวัดกันตามจุดยืนการเมืองคงไม่แปลกที่สุดท้ายแล้วในการแถลงข่าววันนี้นะครับ ทางพรรคก้าวไกลก็ย้ำหลายครั้งนะครับ ย้ำหลายครั้งว่าพร้อมที่จะสนับสนุนญัตติของพรรคเพื่อไทย คือพรรคเพื่อไทยตอนนี้เขามีการยื่นญัตติเข้าไปหลากหลายนะครับ แล้วก็เรื่องของการแก้กฎหมายมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง บทบาทอำนาจหน้าที่สวก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ยังมีโดนแซวอยู่เลยนะฮะ เมื่อเช้าบอกว่าแหมเพื่อไทย พอก้าวไกลเขารวมรายชื่อได้ครบ พอเขายื่นไปเพื่อไทยกลายเป็นตกขบวน ต้องรีบยื่นบ้างนะครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าก้าวไกลนี่ก็ล้มออกมา
ค่ะ
เหลือญัตติของเพื่อไทย คือถ้าในแง่ที่ว่าต้องการตัดอำนาจลดบทบาทอำนาจสวก็ยังมีโอกาสอยู่จากญัตติของพรรคเพื่อไทยนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายมาตราของพรรคเพื่อไทยออกมาหลักๆมีสี่ญัตตินะครับ ตัดอำนาจสวปฏิเสธแนวทางนายกรัฐมนตรีคนนอก ยกเลิกผลพวงคำสั่งคสช.แล้วก็ยกเลิกการมีอยู่ของสมาชิกวุฒิสภานะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการตัดนายกคนนอก ช่องทางนี้ดูเหมือนว่าทางเลขาธิการพรรคก้าวไกลกังวลเป็นพิเศษ พูดถึงเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนนอกดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์ที่ทางพรรคก้าวไกลก็ไม่ค่อยจะวางใจนะครับ
หลายวันที่ผ่านมาเริ่มมีการพูดคุยกันถึงรัฐบาลแห่งชาติเริ่มมีการเสนอถึงนายกรัฐมนตรีคนนอก สาระสำคัญของมาตราสองเจ็ดสองอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งอยู่ในวรรคสองนะครับ ก็คือเป็นการเปิดช่องให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนนอกได้นะครับดังนั้นการยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ จะเป็นการหยุดยั้งไม่ให้เกิดทางตันทางการเมืองไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นหากมีความจำเป็นต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับนั่นก็คือการปิดสวิตช์ไม่ให้สวเข้ามาแทรกแซงการเลือกนายกรัฐมนตรีและเป็นการปิดทางไม่ให้เกิดนายกรัฐมนตรีคนนอก
เรื่องของการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนแรกก็ดูเหมือนจะมีความหวังกันหลายๆฝ่ายนะคะว่าทางพรรคก้าวไกลรวบรวมสสได้แล้ว
ครับ
เก้าสิบเก้า คนก็อาจจะนำไปสู่การเสนอให้ปิดสวิตช์สว
ครับ
พอจะเห็นความหวังบ้าง แต่พอมาเกิดเหตุการณ์ที่ถอนตัวกันออกมาแบบนี้ ก็อาจจะทำให้ตอนนี้ต้องคิดกันต่อนะคะว่าแล้วการขับเคลื่อนนอกสภาเนี่ยจะยิ่งเข้มข้นมากกว่าเดิมไหมคะ
ครับ คือนักสังเกตการณ์หลายคนก็มองว่าพอสุดท้ายแล้วปรากฏว่ายติล่มแบบนี้เดี๋ยวจะได้ไปเป็นประเด็นในการพูดคุยหรือว่าปราศัยหรือว่าอภิปรายนอกสภาแน่นอนนะครับคือตอนแรกเนี่ยถูกมองกันว่าหมากเกมนี้สำหรับคนที่เห็นต่าง จากพรรคก้าวไกลคงมีแต่เจ้ากับเจ๊งใช้คำบ้านๆเจ้ากับเจ๊งก็คือถ้าเกิดว่าทางพรรคก้าวไกลยื่นยติไปได้นะครับแล้วก็โอเคก็ไปถอนไปปรับลดอำนาจสว ก็อาจจะเจ๊งนะครับแต่ถ้าเจ้าก็คือล่มยติล่มถอนออกมาแต่สุดท้ายแล้วทางการเคลื่อนไหวนอกสภาเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ดีนะครับแล้วก็ในมุมมองของผู้สังเกตการณ์หลายท่านก็มองว่าจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวนอกสภานั้นมันไปไกลกว่าเรื่องของสวนะครับไปไกลกว่าเรื่องของการปรับลดอำนาจสวไม่ให้มีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าข้อเรียกร้องต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนอกสภา ไปถึงเรื่องของการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไปถึงเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาทั้งฉบับแล้วก็ในมุมมองของอาจารย์พรสารเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับเราได้พูดคุยกันไปเมื่อวันก่อนอาจารย์มองว่าการเคลื่อนไหวนอกสภาแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะลดโทนแรงกดดันลงมาหากญัตติของพรรคก้าวไกลผ่านแต่ว่าไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าเกิดว่าจากมุมมองนี้นะครับก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรเพราะว่าข้อเรียกร้องต่างๆเกินเกินกว่าที่จะแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง และจะนำไปลดกระแสภายนอกสภาได้ครับ
การตัดอำนาจสวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งหลักใหญ่ใจความตอนนี้ที่เขาเสนอกันมาเนี่ยก็คือการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแล้วนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยมีการจัดตั้งสสรประเด็นมันจะไปอยู่ที่การตั้งสสรมากกว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่สวแตกกันเป็นสองความคิดกลุ่มหนึ่งเห็นว่า เขาพร้อมที่จะตัดทั้งสองเจ็ดสองและพร้อมที่จะมีการสนับสนุนให้มีการตั้งสสรเพื่อทำการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สวอีกกลุ่มหนึ่งเห็นพ้องเพียงแค่ตัดสองเจ็ดสองหรือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตราเท่านั้นแต่เขาไม่เห็นพ้องกับการที่จะไปทำการตั้งสสรเพื่อทำการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ตอนนี้ความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายสุดท้ายแล้วอาจจะมาสรุปข้อเรียกร้องแล้วก็ข้อวิพากษ์วิจารณ์ด้านนอกสภาอยู่ที่นักการเมืองหลายๆท่านที่ถอนตัวจากการเสนอญัตตินี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วมีเหตุผลอย่างไรกันแน่นะครับทั้งที่ตอนแรกก็หมายมั่นปั้นมือกัน เก้าสิบเก้า คนว่าจะยื่นเพื่อที่จะเป็นเรือธงในการนำหน้าแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
ที่จริงก็เป็นความหวังนะคะว่าน่าจะขับเคลื่อนด้วยกลไกผ่านสภาเพื่อที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการนำไปสู่การตั้งสสรแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญนะคะแต่เมื่อมา
ครับ
เจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ญัตติล่มไป
ครับ
ก็อาจจะปฏิเสธได้ยากถึงความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในวันที่ สิบเก้ากันยายนนะคะคุณอุรชัย
อืม ครับ